สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนกทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้คุณครูนกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ หน่วยผักสดสะอาดนะคะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าผักที่ครูนกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้มีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ผักสดสะอาด สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับผักชนิดต่างๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของผักกันก่อนนะคะ ผักคือพืชที่มนุษย์นำส่วนใดส่วนหนึ่งมาประกอบอาหาร เช่น ใบ ผล ราก ดอก หรือลำต้นค่ะ หลายบ้านมักปลูกผักไว้บริโภคภายในครัวเรือน เรียกว่าผักสวนครัว ใช้พื้นที่ในการปลูกไม่มาก ส่วนใหญ่เป็นพืชที่มีอายุสั้น เช่น คะน้า ต้นหอม ข้าวโพด พริก ฟักทอง มะเขือเทศ หน่อไม้ฝรั่ง มะเขือม่วง หัวไชเท้า แครอท หัวหอม กระเทียม ผักเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย และเป็นแหล่งของใยอาหารที่ช่วยให้ร่างกายกำจัดสิ่งหมักหมมในลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ ลดอาการท้องผูกได้ด้วยนะคะ ถ้ารู้อย่างนี้แล้ว เด็กๆ อย่าลืมทานผักกันด้วยนะคะ จะได้แข็งแรงแล้วก็ไม่ท้องผูก เวลาเข้าห้องน้ำจะได้ขับถ่ายง่ายๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปแล้ว เด็กๆคงจะได้รับความรู้มากมายเลยนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูนกจะให้เด็กๆวาดภาพผักที่ตัวเองชอบมาหนึ่งอย่างนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงาม แล้วส่งภาพมาที่ไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูนกอยากจะรู้ว่าเด็กๆชอบผักอะไรบ้างนะคะ วันนี้ครูนกบ๊ายบายค่ะ